องสามไป เริ่มขอคนละออเดอร์ขอคนละออเดอร์เท่านั้นทุกคน สี่สิบห้า ออเดอร์สุดท้ายจะครบ ห้าร้อย ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง นิดๆ หนึ่ง ชั่วโมง สอง นาที สาม นาที ทุกคนอีกแค่ สี่สิบห้า ออเดอร์สุดท้าย เฮ้ย นี่ถือเป็นการทำสถิติใหม่ของหนูเหมือนกันนะ แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นทุกคนก็กดออเดอร์กันเข้ามาเยอะๆ เสียงไม่มีแล้วเนี่ย มากๆ ทุกคน สิบ ออเดอร์สุดท้าย เย้ กระดิ่งหายไปไหนเนี่ย สิบออเดอร์สุดท้ายเก่งมากภายในหนึ่งชั่วโมงเก่งมาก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  จิ๋วครบห้าร้อยออเดอร์แล้วนะจิ๋ว
ครบแล้วเหรอ
จิ๋ว ครบแล้วหรือเปล่าไหนหนึ่งสองสาม แม่ตกใจนะ ไอ้วานเสียงดัง
ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยสี่ออเดอร์ห้าร้อยสี่ออเดอร์เย้
ห้าร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวรอรถมารับเดี๋ยวลงไลฟ์รอรถมารับ
เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดครับภายในหนึ่งชั่วโมงสุดยอดครับเป็นไรมีเวลาแค่นี้เนาะครบแล้ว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 
ครบไหม ห้าร้อยสี่ออเดอร์ห้าร้อยสี่ออเดอร์ เออ
ระหว่างนี้อุ้ยห้าร้อยแปดแล้วทุกคนกดต่อได้กดต่อได้จริงๆกดต่อได้กดต่อได้เลยทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากได้ครับเดี๋ยวรอแบบก่อนลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวหนูแคปหน้าจอทีเดียวจะได้แบบรวมสถิติทั้งหมดว่ามันห้าร้อยเท่าไหร่อะไรแบบนี้
เฮ้ย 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 เฮ้ยสุด สุดมาก สุดจะปังอ่ะ
คือหนูไม่ได้สุดยอดนะแต่ว่าทุกคนที่นั่ง เอฟ ให้หนูอะสุดยอดสั่งยาสีฟันขอบคุณนะคะนิ้วสั่นไม่พอกระเป๋าตังค์สั่นด้วย โอ้โหเจ้าจิ๋วดีใจตายเลยรอบหน้าเจ้าจิ๋วมาดีกว่า เจ้าจิ๋วสงสัยจะเป็นแมวเฮงละ สงสัยจะเป็นแมวเฮงละเออ xin chào เวียดนามคิวต่อไปกดของลูกชายใช่แล้วฮะทุกคนคิวต่อไปนะคะก็กดของลูกชายนะคะ